สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกับผมนะครับ ช่างเจ๋ง วันนี้มาส่งงานนะครับ มะลิดทั้งลำนะครับ งานยังไม่ขัดนะครับ แต่เป็นงานดิบยังเป็นงานดิบอยู่นะครับ มะลิดทั้งลำนะครับ ท้ายนี่ เป็นกระลืมนะครับ กระดึมกระลืมแบ็คไว้ ชมงานนะครับ เป็นไม้ด่างๆนะครับ พี่น้อง ไกลก็มีแล้วนะครับครอบไกลผมทำเองนะครับนี่ ยังไม่ได้ยึดน็อต นะ ครอบไกล เป็นงานมะลิดทั้งลำนะครับ งานกำคองานศูนย์ ชักห้าสิบห้าครับ ชักห้าสิบห้าราง รางนี่สามสิบสามสองนะครับรางสามสามสิบนะครับ มันจะ แข็งแรงขึ้นมาหน่อย พื้นนะครับ ให้ดูความ ครับ ถี่ไหมครับแนบไหม แนบอยู่นะ พอได้อยู่นะครับ ร่องไม่ห่างมากนะครับ มันก็ปืนก็ หนักอยู่นะครับ แต่หนักแต่ว่ารวมตัวปืนนะหนักครับแต่ว่าปืนนะ หนักไม่หนักนะอยู่ที่ balance balance ท้ายกับปลายนะครับ ปืนที่มันหนักปลาย เราจะรู้สึกหนัก ถึงแม้มัน มีน้ำหนักเบาก็ช่างมันจะรู้สึกหนักนะครับแต่ถ้าปืนหนักนะ balance มันได้นะมันจะไม่รู้สึกหนัก เพราะว่าเวลาถือเราขึ้นยางเราถือนะครับ แขนเราจะเปรียบเหมือนคาน ถ้าสองฝั่งนี้มันได้น้ำหนักกัน balance กันมันก็ไม่รู้สึกหนักนะครับ ค้ำอยู่บนคาน แต่ถ้าหนักปลาย ปลายหนักปุ๊บโอ้โหปืนเบาก็รู้สึกหนักครับ นี่นะครับ เป็นไม้ด่างๆนะ มะลิด เห็นไหมครับ ก็จะเห็นอยู่นะ นึกว่าเสื้อตกปลาเลยที่แรกลายด่างขาวเงี้ย เป็นกระลืมนะครับกระลืมแบ็คไว้ไม่ใช่ขาวดำนะครับกระลืม กระลืมกับขาวดำคนชอบเรียกปนกันนะครับ ก็ไม่รู้เท่าไหร่หรอกผมก็มั่วไปเลยเหมือนกัน ครึมๆฝนจะตกนะลมดีครับ อ่ะก็จะไปแล้ว อยู่นิ่งๆให้ได้ชมกัน อ่ะ กลับตรงนี้ไว้ สูงนิดนึงนะ เหยียบไปเรื่อยผมก็ นะครับ เป็นไม้รูปรูปน้ำนะ งานรูปน้ำ งาน ยังเป็นงานดิบอยู่นะครับยังไม่ได้ขัดเหลือขัดเคลือบ แล้วก็ยึดน็อตนะครับอันนี้ยังไม่ได้ยึดน็อตนะ แต่ก็มีพลาดนะคนเรานะ เจาะก่อนปั่น เอียงไปนิดนึงนะครับนี่ สองรูนี่ยึดน็อตเนี่ย อุดแม่งเลยดีไหมครับ เอียงไปหน่อยนึง ก็ตกตะกอนก่อนปั่นนะครับมันก็กลางอยู่นะแต่ว่าปั่นเสร็จทำไมมันแหว่งไปข้างหนึ่งไม่รู้นะครับ <laughs> ครับอ่าสุดท้ายชมนะครับ ไม้ด่างๆครับ ชอบใครชอบมันครับ ด่างๆนี่ผมก็ซื้อก็เกือบสอง สองพันเกือบสามพันเหมือนกันนะครับไม่ใช่เบาๆนะแผ่นหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่า เป็นดงเป็นด่างแล้วจะได้ถูกนะครับผมไม่เคยได้ไม้ถูกกับเขาสักทีนะครับไม้ฟรียังไม่มีเลยนะฮะ <laughs> นะค่อนข้าง balance ดีนะกระบอกนี้ ถ้าทำมาแล้วนะ ถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวรีดท้ายอีกหน่อยนึง รับรอง เบา สวัสดีครับขอบคุณครับ